สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่อง EM33 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Clash of Clans นะครับ สูตรที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือ มินเนี่ยน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว แล้วก็น้ำยาค้างคาว สิบเอ็ด ขวดนะครับ แล้วก็ King Queen แล้วก็พ่อมดครับ ก็เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็มาเริ่มที่บ้านแรกนะครับที่ผมจะปล้นนะครับ ก็คือผมจะค่อยๆปล่อยมินเนี่ยนเนี่ยเก็บไปตามบริเวณต่างๆก่อนภายนอกนะครับ เป็นจุดที่อาจจะธนูยิงไม่ถึงนะครับ ก็ปล่อยตอดๆไปก่อนประมาณ ยี่สิบ ตัวก็ได้ครับได้มา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ปล่อยต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ได้มาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต่อทางซ้ายก่อนได้มาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมเลือกที่จะปล่อย คิงกับ ควีน แล้วตามด้วยพ่อมดนะครับ แล้วผมก็เลือกที่จะปล่อยมินเนี่ยนไปในแนวนอนนะครับ เพราะว่าบ้านเนี้ยมันมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ก็มินเนี่ยนจะได้โจมตีไล่ไปเลยนะครับ ปล่อยน้ำยาค้างคาวไปทีเดียวเลย สิบเอ็ด ขวด มินเนี่ยนก็จะค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิด คิงกับควีนนี่ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เราชนะได้นะครับแต่สำหรับสูตรนี้นี่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามินเนี่ยนเนี่ยถ้าเกิดโดนพวกระเบิดที่โดนเป็นกลุ่มเนี่ย โดนทีเดียวนี่อาจจะแบบตายทั้งกลุ่มได้เลยนะครับ ก็ต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับบ้านนี้ก็เปิดทางไว้เดินได้สะดวก คิงก็เลยเดินโจมตีได้สบายนะสูตรนี้ก็เก็บสามดาวได้หนึ่งบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู บ้านที่ผมปล้นไว้ รอบที่สองนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านสิบเอ็ดนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เลือกเก็บบริเวณด้านนอกก่อนนะครับ เก็บพวก ที่ธนูอาจจะยิงไม่ถึงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณยี่สิบตัวก็ได้ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ค่อยๆปล่อย ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ผมก็ได้ปล่อยคิงกับควีนนะครับ แล้วก็ปล่อยมินเนี่ยนเนี่ย ไปใน สองทางนะครับ แบ่งเป็นสองทาง เพื่อให้ บุกกระจายกัน แล้วค่อยๆพังพังพังมา จนถึงตรงกลางได้ แล้วค่อยๆบุก เป็นแนวนอน นี่ใช้น้ำยาค้างคาวบุกไปทางขวานะครับ นี่ครับ มินเนี่ยนนี้ถ้าโดนพวกพ่อมดก็อาจจะตายทั้งกลุ่มได้ อันนี้มินเนี่ยนก็โจมตีบ้านบ้านใหญ่ไปแล้ว คิงของเราก็เดินเก็บ อาวุธไปเรื่อยๆครับ ควีนเราก็เก็บไปทางนู้นนะครับ ทางขวา อันนี้ก็ถือว่ามินเนี่ยนเหลือเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ด่านนี้ก็ ไม่ยากครับ ได้สามดาวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบ้านต่อไปนะครับ บ้านนี้ก็จัดบ้านไว้เรียบร้อยมากนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเลยนะครับ ก็บ้านสี่เหลี่ยมก็จะทำให้เราสามารถบุกได้ง่ายนะครับ บุกเป็นแนวนอนได้สบายๆเลยครับ อันนี้ผมเริ่มที่จะเจาะจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ปล่อยคิงไปรับกระสุนก่อนนะครับ แล้วก็ให้คิงกับควีน คอยทำลายพวก ฐาน ป้องกันอะไรพวกนี้นะครับ ครับก็ปล่อยมินเนี่ยนไป ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ปล่อยค้างคาวสิบเอ็ดขวดเลย แต่ทางขวาผมปล่อยน้อยไปหน่อยก็เลย ตายไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คิงกับควีนเราก็เดินต่อไป ตอนนี้มินเนี่ยนก็ตีบ้านกลางอยู่นะครับ แล้วก็มีมินเนี่ยนอยู่ทางขวา ค่อยๆไล่เก็บ อุปกรณ์ไปเรื่อยๆ นี่ครับโดนระเบิดทีก็ตาย ไปหลายตัวเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียของสูตรนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดมินเนี่ยนเราโดน ระเบิดสีแดงเข้าไปก็คืออาจจะตายทั้งทีมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เหลืออยู่แค่คิงกับควีนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือป้อมสายฟ้าครับ คิงเราก็ตายไปนะครับ แต่ว่าเรายังเหลือ พลธนูนะครับ ที่มาคอยรับ damage แทนควีนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เหลือ ซุมเทล่าอีก หนึ่งอันสุดท้ายนะครับ ก็ได้สามดาวไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สูตรนี้นะครับ ถ้าใครอยากไปลองเล่นก็ สามารถไปลองได้นะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือ ที่ผมบอกไปนะครับก็คือ ถ้าเกิดโดนพวกระเบิดสีแดงเนี่ย อาจจะทำให้ มินเนี่ยนของเราเนี่ยตายทั้งทีมได้นะครับ อาจจะทำให้ได้แค่ดาวเดียวหรือสองดาวนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ